<Cry. S 2> รวมพลคนเคยปวดเขา่าเข้าร่วมเล่าประสบการณ์ของความสุขที่ได้รับจากการคลายความทุกข์ของอาการปวดเขา่ามีผู้ให้ความสนใจเข้าร่วมงานกว่า300คนและมีผู้อาสามาเล่าประสบการณ์ของตัวเองถึง20คนในวันนี้เรามาฟังประสบการณ์ส่วนหนึ่ง ท่านเหล่านนี้กััครบเมื่อสักครู่ได้ฟังในส่วนของคุณต้นนะคะก็มาแชร์ประสบการณ์เกี่ยวกับปัญหาข้อเข่าเสื่อมนะคะทางนี้ก็เป็นปัญหาข้อเข่าเสื่อมอีกเช่นกันนะคะแต่ว่าเป็นเรียกว่าหน้าใหม่ที่ไม่เคยขึ้นเวทีมาก่อนเลยนะคะไม่เคยออกรายการโทรทัศน์มาก่อนจะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟังนะคะว่าปัญหาสุขภาพในเรื่องของข้อเข่าเนี่ยดีขึ้นยังไงบ้างนะคะปี54ดิฉันถูกออโมไซชน โดยการที่ตัวเองเนี่ยซ้อน,อนมอเตอร์ไซค์แล้วก็ไปทําบุญปรากฏว่าพอชนล้มลงไปเนี่ยแขนมันหักข้อมือด้านขวาเมือ่อหักม้วนเลยแล้วก็ไปรักษาโรงพยาบาลตามปกติทีนี้ผลที่ได้มาก็คือไหลติดไหลติดเสร็จก็ไปทํากายภาพบําบัดพอกายภาพบําบัดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยข้างขวาเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามันไม่ดีเลยอ่ะมันจะตึงตึงตึงตลอด แล้วก็ไม่ได้คิดอะไรมากคิดว่ามันเป็นผลจากการที่เราล้มตอนนั้นนะคะแล้วก็รักษาด้วยวิธีทางหมอบ้างทางแพทย์แผนไทยบ้างก็ช่วยกันแต่อาการที่มันตึงไม่หายสักทีคือตรงสะโพกนะคะ,คะที่เขาเรียกว่าสลักเพชรเนี่ยคือมันระบมทั้งแถบเลยก็มีการทานยาทานยาแก้ปวดแล้วก็พบแพทย์บ้างไปทํากายภาพบําบัดบ้างสลับกันอยู่อย่างเงี้ยนะคะจนกระทั่งปีห้าห้าก็มารู้จักผลิตภัณฑ์ของดรพิเชษเนี่ย เอาเลยใช่ใช่ใช่ถามว่าทานไปเท่าไหร่ดิฉันใช้เวลาประมาณสักสองเดือนคสองเดือนจากที่สะโพกเนี่ยที่เคยปวดอยู่เรื่อยเรื่อยเรื่อยเพราะว่าตอนหลังก็ไปนวดน,นวดพอทานไปได้สักสองสองกระปุกเนี่ยปรากฏว่าเอ๊ะทำไมรู้สึกว่าคุณภาพชีวิตดีขึ้นเวลาเราเดินขึ้นบันไดเนี่ยมันจะไม่ไม่ต้องกดตรงนี้ละเวลาขึ้นบันไดจะหลดแล้วเวลานั่งเนี่ยปกติแล้วไปวัดเนี่ยทุกคนก็จะนั่งชันเขาเรียกอ,อะไรนะยนั่งพับเป็ดเนี่ยพับเพียบพับเพียบใช่ไหมคะค่ะ เป็นเทพพนมอะเทพพนมหรือไม่ก็เทพทิดางเงี้ยมันไม่ปวดน่ะแล้วก็ชอบใจตรงที่ว่าไอ้ตรงสลักเพชรมันไม่ปวดน่ะ,ะแล้วเดินเหินจะสังเกตได้ว่าดิฉันมาที่พิพิธภัณฑ์ของอาจารย์เนี่ยมารับประทานชมงิพิธภัณฑ์อาจารย์เนี่ยจากคนที่เคยใส่แต่รองเท้าเตีเต้ยๆเ,เนี่ย ปัจจุบันปัจจุบัน,นงงคะเนี่ยในทาง่ฉันใส่ส้นสูงได้ดีใจ,ใจมากเลยค่ะใส่ได้เลยนะคะ <c oughs> วันนี้ใส่รองเท้าส้นสูงมาใส่สามนิ้วได้แล้วทุกทีนี่จะใส่ไม่ได้ค,คือคือ,คอมันก็ตอบโจทย์แล้วได้ว่าเออมันดีขึ้นมากเลยปัจจุบันนี่คือคุณภาพชีวิตอย่างที่บอกคือเห็นได้ชัดเลยยังอยากสวยอยู่กะยังอยากใส่ส้นสูงอยู่ตอนี้ใช่ค่ะถือว่า ดีขึ้นเยอะมากนะคะมากเลยลก็ต้องยอมรับปวดที่ส้นเท้ามากเลยค่ะตอนจะลุกจากที่นอนนี่จะลําบากมากตอนตื่นนอนเนี่ยลำบากมากก็ลองทานแต่อาการของส้นเท้าเนี่ยหายไปโดยเราไม่รู้ตัวค่ะพอเราตื่นนอนขึ้นมาเราก็ปกติอ่ะที่นี้ทุกวันทุกวันทุกทีมันเคยลุกขึ้นลําบากทําไมตอนนี้มันเดินได้สะดวกขึ้นค่ะแต่ก็ยังมีเจ็บนิดหน่อยนะคะข่าข้างซ้ายเนี่ยเจ็บเนื่องจากอาจจะเป็นเพราะขับรถมากเพราะ รถนี่ไม่ได้ใช้เกียร์ออโต้ม็นเกียร์กระปุกมันต้องมีคัทมันต้องมีเบรกมันต้องคันเร่งจะเจ็บเจ็บหัวเข่าเนี่ยเจ็บเสียวมากเลยก็พยายามทานตอนนี้ก็ดีขึ้นค่ะดีขึ้นบางทีแบบบางวันไม่เจ็บ่ะบางวันก็เจ็บยังมีอาการอยู่บ้างนิดเล็กน้อยนะคะแต่ถือว่าดีขึ้นคุณภาพชีวิตดีขึ้นแล้วแล้วที่บอกว่าปกติเวลาลุกขึ้นมาแล้วเจ็บตอนลุกขึ้นนอนเนี่ยดีมากเลยตอนลุกนอนเนี่ยจากที่เราเคยโอ้โหกว่าจะเดินได้เนี่ยลงจากเตียงนี่ลําบากมาก แต่ตอนนี้ล,ลุกจากเตียงพอเราลุกขึ้นนั่งแล้วฟักๆหนึ่งก็เดินได้สบายเดินได้สบาย uh huh, เลยค่ะเดินได้สบายค่ะค่ะดีมากค่ะถือว่าของพิิตรันอาจารย์นะคะ,คะขอบคุณค่ะที่ได้รู้จักปิิตรพันของอาจารย์ทําให้คุณภาพชีวิตในวันนี้ของเรานี่ปกติขึ้นจากเดิมซึ่งลําบากมากในการลุกจากเตียงนะคะ,คะขอบคุณมากนะคะ